สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้มารีวิวสเกลสำเร็จรูปจากค่าย Flywing ที่ทำกล่อง H1 GPS นั่นเองก็คือตัวนี้ครับ เป็น ตัว body ของ Huey 4 ไซส์450 แต่ว่ามันจะใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็ตัวนี้ติด GPS นะครับ GPS จะซ่อนอยู่ด้านใน ก็ทำให้มันค่อนข้างจะดูสวยงาม ตัว detail ตัวนี้มาเป็น RTF นะครับ ก็คือจะได้วิทยุ ตัวนี้เลย สีขาวตัวนี้เป็นไฟ FR Sky i6X แล้วก็ ตัวลำ RTF ที่มีชุดไฟ servo พร้อม แล้วก็มีแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ flight time ตัวนี้จะบินได้ประมาณ 15-20 นาที แล้วแต่ลักษณะการบิน แล้วก็มีที่ชาร์จนะฮะ กล่องมาเป็นตัวนี้แพ็กเกจ ทำมาสวยงามเลย โอเคครับ มาดู detail นิดนึงตัวนี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ประกอบมาหมดเลย ผมคิดว่า body เนี่ยเขาทำเองด้วย เพราะว่างานต่างๆนี่เขาติดไอ้ตัวนี้เป็นงานเหมือน ไม่ใช่ decal เหมือนพ่นสีมาทำมาอย่างเนียนพวกรอยต่อเห็นไหมฮะ จุดเนี้ย ทำมาดีมาก ไม่ต้องติดอะไรเลย อันนี้เป็นแท่นรับมอเตอร์หาง ตัวนี้เสียงจะเงียบหน่อยนะครับ เป็นตัวรุ่นล่าสุดของ Flywing เขาค่อนข้างจะแนะนำเสถียรเลยตัวเนี้ยขาสกีเนี่ย อัปเกรดมาเป็นชิ้นเดียวเป็นพลาสติกแบบนี้แล้วไม่เหมือนของสเกล ที่มันหักง่ายๆเนาะครับเป็นพลาสติกตัวนี้เลย ใบพัดใช้เป็นของ Flywing ชุด head เป็น head DFC เป็นก้านยาวอย่างนี้ทำให้เหมือนฮอจริงมากขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้างใน วิธีการเปิดหัวเนี่ย จะเป็นสลักนะฮะ ต้องดึงสลักแล้วงัดขึ้น ดึง แบบนี้ ออกมาอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นกล่องเห็นไหมฮะ GPS H1 GPS อยู่ตรงนี้ ตัว speed แบตเตอรี่เราจะวางตรงนี้เลยครับ เบาๆโล่งๆอย่างนี้ ทำมาค่อนข้างแข็งแรงไม่มีระยะไม่มีคอนเลย ทำให้อาการบินดีมากๆ ก็จากที่ทดสอบไปนะฮะอาการบินค่อนข้างจะแบบสมบูรณ์ perfect ที่สุดแล้วในตัวนี้นะ ให้ stick แรงๆได้โดยที่ฮอไม่เสียอาการผมว่าน่าเล่นมากๆครับตัวนี้ค่าตัวอยู่ประมาณ 20,000 หน่อยๆครับใครสนใจก็ inbox ถามราคามาอีกทีแล้วกันครับ ราคาแปรเปลี่ยนตามแต่ละล็อตโอเคครับ ประมาณนี้ครับ Flywing 450 สเกล UH1 เป็น Huey นั่นเองหนึ่งเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวไปดูการบินกันคร่าวๆครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวนะ